หมู น้ำ สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนู พี่น้องตับ ตับหวานๆพี่น้องมื้อนี้ พ่อน้องออมคิดอยาก ผ้าขี้ริ้วพันตับพี่น้อง พ่อน้องออมเห็นพระเจ้ากินในช่องเพิ่นโอ้เป็นแต่แซ่บพ่อน้องออมหลายแตกเอา มาพ่อน้องออมสิซอยก่อนนี่ตับ เดี๋ยวแป๊บนึง อืมลืมหน้าลืมหลังพ่อน้องออมไปไหน อืมเดี๋ยวพ่อน้องออมเฮ็ดไว้แล้วมา เดี๋ยวขยับโต๊ะออกหน่อยกันนี่ ผ้าขี้ริ้ว มือหนึ่งพ่อน้องออมซอยไว้แล้ว เอาพ่อน้องออมซอยไว้ก่อน ตับมันหวาน อืมไอ้ตอนบางๆแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อสมองทุกวัน ต่างประเทศในประเทศ ตอนใหญ่ๆ แซ่บๆ หวานซะก่อนเถอะเว้ย นี่ พันแบบนี้พี่น้องเนี่ย พันไปเลย ตอนใหญ่ๆ เอาใกล้ๆพี่น้อง เดี๋ยวพ่อออมกินน้ำกับบาดซะก่อน คำแรก อืม อ่ากินดูพันตับแซ่บๆอู้ น้ำลายแตกเนาะ หวานช่วยหวานไม่แซ่บ อืม ยังไงก่อน สุดยอด ที่นี้พี่น้องมันจัง ได้อรรถรส ซอยไปน้ำกินไปน้ำกินอ่ะ นี่ตอนนี้เนี่ย อืมเอา เอามีมั้งก่อนนะ อีกจะคำดูกัน แซ่บๆ อืม อะไรมันแซ่บครับ สวัสดีครับเรียบร้อยครับพี่น้องนะแซ่บๆเหมือนกันนะพ่อออมมือนี่ ผ้าขี้ริ้วพันตับด้วยพี่น้องเด้อมาเพราะว่าหลายอย่าห้างพี่น้อง พ่อออมกินน้ำทุกคนละน้ำลายแตกแล้ว แก้วผมผมพ่อออมเบิ้งใกล้ๆ อืมตุ้ยเอา น้ำ อืม ว่าเราไม่แซ่บเนาะผมลำ อืม สามเลยมันละ ครับ อืม ลืมเลยเนาะ อ๋อ แค่เขากันพี่น้อง สุดยอด อืม คำหนึ่ง ออมใส่น้ำพี่น้อง เอา พ่อนออมกับไข่ทั้งซวงอยู่ หมู น้ำ อืม มาเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันพ่อรวม ต่างประเทศในประเทศก็ได้ ผ้าขี้ริ้วพันตับ แซ่บๆเอา น้ำ อืมคุณนะ อืม อืม หวาน อืม อืม มา ตับสดๆ อืมเอาแก้วหน่อย เข้ากันนิดหนึ่ง อืม น้ำ สุดยอด ต้องเอามาซ่อน สดเอาผมดู สดเอาพี่น้องเนี่ยเอา ตักจิ้มใส่ แซ่บๆเอา เยี่ยม น้ำ แซ่บ ตับหวานๆฉ่ำๆ พ่อออมซื้อมาพ่อออมล้างมันได้พี่น้องเด้อพ่อออม ล้างมันสะอาดดีๆมันยังกินยังกินคัก เนาะ ใส่นี่พร้อมเลย ทำยังไง เอานี้ฉ่ำๆตัวกันเอา มาดิพี่น้องเด้อ ทำนี่ เพื่อพี่เพื่อน้อง สุดยอด น้ำ แซ่บ อืม อืม ทำไง ครับ อืมแมงวันนะ เอา อืม ยำปึ๊ดปึ๊ดดีดีพี่น้อง อืม อืม ผักอ่อมล่าง ล่างออกอย่างดีเลยว่ามีกินเลย อืม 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 อืมเข้าตามันพริกอะ จมูกหายไปไหม อ๋อ แซ่บอยู่เมนูเนี่ย เมนูผ้าขี้ริ้ว พันตับมันก็ตับสดๆพ่อน้องออมขึ้นอยาก เห็นช่องไงเพิ่นกินพ่อน้องออมก็เลยว่า มันมาแตกกันเพิ่นมื้อนี้พ่อน้องออมเขากะดึกมีเวลาพี่น้องยามเว้นน่ะ เดี๋ยวพ้อกัน ฝากไว้นะไม่ได้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ท่านมาก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ย พ่อน้องออมก็เป็นหวัดบ่ทันได้เซาอยู่ แต่ว่าอยากถ่ายคลิป อีพี่หน้าเจอกันไหม ขอให้ พี่น้องปังๆทุกช่อง แล้วก็ ผู้ใดเห็น ขึ้นประมวลผลแล้วพ่อน้องออมก็ดีใจนำ อ้าวพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้องออมสิขอตัวลาพี่น้องแค่นี้ อีพี่หน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ